ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะพี่นะก็วันนี้นะครับมาแบ่งปันพระสมเด็จนะครับกัน ยามเย็นนะครับวันที่สี่มิถุนายนนะครับพี่ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อหาเนี่ยเนื้อเน่าๆเลยนะครับเห็นไหมพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์พระสวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมดูเนื้อนะครับพี่เนื้อเนี่ยออกโซนแบบว่าตุ๊บตับนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ องค์พระสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากนะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มนะครับนี่แล้วแก่น้ำมันตังอิ้วแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลอง อ่าส่องให้ดูเนื้อนะครับพี่เห็นไหม ดูเนื้อนะครับเห็นไหมหนึกหนึกแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับก็ จัดได้จัดเลยนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาเดียวนะครับพี่ราคาเดียวตลอดทั้งคลิปนะครับ องค์นี้สวยๆเลยนะพี่นะอ่าแล้วแก่น้ำมันตังอิ้วแบบนี้นะพี่ดูเด่นไหม นะครับมีเสน่ห์มากนะครับองค์พระมีเสน่ห์นะครับสวยๆเนื้อหนึกๆนะครับเก่าๆเลยพี่ก็ขอแบ่งปันนะครับวันนี้เนี่ย ราคาเดียวราคาเดียวนะครับทุกรายการนะครับสามรายการเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่หนึ่งก็แบบนี้นะครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็น สมเด็จนะครับวัดระฆังฝากกุวัดกัลยานะครับแบบนี้มีการลงลักลงทองเก่ามาด้วยนะครับแล้วพระเนี่ย สวยสมบูรณ์เลยพี่อ่าองค์พระสวยสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหม ดูด้านข้างนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นร่องรอยการทับถมนะครับขององค์พระตอนที่อยู่ในกรุนะครับอันนี้เป็นวัดระฆังนะครับฝากกุวัดกัลยานะครับองค์พระสวยนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูมวลสารนะครับ อ่า สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ดูนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับองค์พระสมบูรณ์มากนะครับนี่เห็นไหม ก็ขอแบ่งปันเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ เก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะค่าฟองเต้าหู้นะครับค่าความเก่าต่างๆนะครับก็จัดจ้านนะครับองค์นี้เนี่ยถือว่าจัดจ้านสวยๆเลยพี่องค์นี้สวยๆเลยนะครับ แบ่งปันนะครับแบบนี้เนี่ยแบ่งปันเลยนะพี่นะสำหรับพระสมเด็จกุวัดกัลยานะครับจัดไปนะครับสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สองนะครับจัดได้จัดเลยนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็น พิมพ์เจดีนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับนี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับองค์พระฟอร์มสวยล่ำบึกนะครับใบหน้าเนี่ยเต่งตูมนะครับคล้ายผลลูกมะตูมนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม และเนื้อเขาเนี่ยหนึกๆแบบนี้นะครับมวลสารจัดเส้นขอบซุ้มหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านานๆเจอนะครับนานๆเจอนะพี่นะแล้วพระสวยมากนะครับพระสวยมาก ดูเนื้อนะครับพี่เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อกระยาศาสตร์นะครับหนึกนุ่มนะครับตามตำรับตำราพระสมเด็จนะครับเห็นไหมดูชนวนมวลสารนะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้พี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ ขอแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับวัดระฆังนะครับพี่เอาสามร้อยห้าสิบนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสายด่วนสายตรงนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เนี่ยเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้ก็ออกโซน น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะออกโซนน้ำมันตังอิ้วเนื้อเน่าๆนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆด้วยพี่ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อแบบ เขาเรียกว่าเนื้อกระยาศาสตร์นะครับหนึกๆนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ หนึกๆนะครับ นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วดูร่องรอยเนื้อหาความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ถือว่าสวยนะครับพี่องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ เห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มนะครับแล้วดูวงคงวงแขนนะครับเห็นไหม โอ้โหนะพี่นะเดิมๆเนี่ยนานๆเจอนะครับ นานๆเจออยู่แล้วนะครับแบบนี้เนี่ย แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่อ่าเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะพี่นะวัดระฆังนะครับเห็นไหม เนื้อเก่าหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะพี่นะสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นสมเด็จนะครับอ่าพิมพ์สังกติไหมพี่เนี่ยเหมือนพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีแต่องค์นี้เขาสังกติชัดเจนนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่แบบนี้ต้องเป็นบางขุนพรหม อ่าพิมพ์สังกตินะครับนี่แล้วดูนะครับ พระฟอร์มใหญ่หนาล่ำนะครับ แล้วดูเนื้อพี่เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มนะครับมวลสารจัดจ้านแบบนี้เลยนะพี่นะก็ แบ่งปันนะครับใครกำลังตามหานะครับพระสวยๆองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่เห็นไหม อ่าดูคราบกรุนะครับเห็นไหมคราบฟองเต้าหู้นะครับเห็นไหม โอ้โหเนื้อเก่าๆหนึกๆแบบนี้นะครับ จัดได้จัดเลยนะครับแบบนี้จัดได้จัดเลยนะครับขอแบ่งปันนะครับพี่แบบนี้เนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังกตินะครับนี่โหสวยๆเนื้อเน่าๆเลยพี่สามห้าศูนย์นะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับเป็น วัดระฆังนะครับพี่องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับอันนี้เนี่ยเนื้อแกร่งเก่านะครับแล้วมีแตกลายงานะครับองค์นี้เนื้อเก่าจัดพี่แห้งเลยนะครับแห้งเลย ทุกรายการเนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วดูความเก่านะครับมวลสารต่างๆนะพี่นะ สวยนะครับพี่สวยเลยนะครับเห็นไหม อ่าเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเห็นแบบว่าง่ายๆชัดเจนชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม โหเดิมๆพี่ เดิมๆเนื้อหนึกๆเลยนะพี่นะเห็นไหม มีแตกลายงาแบบว่า เหมือนกระเบื้องคามอะพี่เหมือนกระเบื้องคามนะครับแล้ว สวยด้วยพี่เออแล้วสวยด้วยนะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะพี่นะมาก่อนปิดก่อนนะครับไม่ไม่ต้องแบบว่าแย่งกันนะครับ อ่าใครทันใครก็เอาไปพี่เออพระเยอะนะครับ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพิมพ์ อกคุดเศียรบาทนะครับวัดระฆังเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เนื้อหาเก่าหนึกนุ่มนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยมันๆเลยพี่ตุ๊บตับนะครับ ดูนะครับค่อยๆให้ดูแบบ ทุกมิติทุกสัดส่วนกันพี่แล้วดูนะครับ เดิมๆนะพี่นะ องค์นี้นี่เดิมๆนะพี่นี่รูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับ เห็นไหมเนื้อหนึกเก่านะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับพระสมเด็จนะครับอกคุดเศียรบาทนะครับวัดระฆังนะครับพี่วัดระฆังเลยนะครับแล้วดูนะครับ เห็นไหม เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากเอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับอกคุดเศียรบาทรายการที่เจ็ดนะครับพี่ ต่อมารายการที่แปดนะครับจะเป็น วัดเกตชโยนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นอกล่องนะครับองค์นี้ก็เนื้อนมข้นนะครับพี่เนื้อนมข้นนะครับตามฉบับวัดเกตนะครับเนี่ยดูด้านหลังนะพี่นะก็จะยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับ สมเด็จนะครับ วัดเกตชโยนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่ สวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ จัดได้จัดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับนี่ เห็นไหม มีแตกรายงาตามความเก่านะครับ ก็เป็นองค์พระที่สวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูนะพี่นะตามตรอกซอกซอยขององค์พระเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหม เป็นลายกระเบื้องครามเลยพี่ เป็นลายกระเบื้องครามเลยนะครับ สมบูรณ์มากนะครับพี่สมบูรณ์มากนะสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับอกชั้นอกล่องนะครับหกชั้นอกล่องนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้ฟอร์มล่ำสวยสมบูรณ์นะครับ อกผายไหล่ผึ่งนะครับพระเกศเต่งตูมนะครับ และดูเนื้อพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับ มวลสารจัดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับพระสวยนานๆเจอนะพี่นะ พระสวยนานๆเจอแล้วชุดนี้เนี่ยก็เพิ่งมาลงแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับหรือว่าอยากเช่าหาพระสมเด็จสวยๆสักองค์เนี่ยก็ชุดนี้ผมมองนะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับ ชุดนี้ไม่ควรพลาดนะครับเห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มแบบนี้เนี่ยครับก็ จัดได้จัดนะครับจัดได้จัดนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วแล้วแบบเนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะเนื้อเน่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับดูเนื้อพี่ ตึบเลยพี่เนื้อเนี่ยตึบเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ค่อยๆดูนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะพี่นะ สวยนะครับพี่ แบบนี้นี่สวยเลยนะครับสวยเลยนี่ ดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับแล้วดู พระเกศนะครับนี่เห็นไหมใบหน้านะครับเต่งตูมนะครับ เนื้อหนึกหนึกเน่าๆแบบนี้นะพี่นาก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่สวยนะครับก็จัดให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่ เอ่อสิบเอ็ดนะครับจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่นะองค์นี้เนี่ยคราบกรุเก่าชัดเจนนะครับเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับต่างๆนะครับ อ่าเห็นไหมก็หลากหลายองค์เนี่ยก็หลากหลายพิมพ์นะครับหลากหลาย เนื้อหานะครับแต่ละองค์เนี่ยเนื้อหาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับก็ตามกาลเวลาตามสภาพการเก็บรักษานะครับเห็นไหมองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่สวยและเก่านะครับสำหรับบางขุนพรหมนะครับพี่เห็นไหม เนื้อเก่าสวยแบบนี้เลยนะครับก็จัดได้จัดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับนี่ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะพี่นะสามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์นะครับสำหรับรายการนี้นะครับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด ต่อมารายการที่สิบสองนะครับจะเป็น วัดระฆังนี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหนึกๆนะพี่นะ นี่ดูเนื้อหนึกๆแล้วดูเส้น ขอบซุ้มนะครับองค์พระนะครับพี่ดูด้านข้างนะครับด้านหลังเนี่ยมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับก็ความเป็นธรรมชาติเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม ค่อยๆดูแล้วแล้วแบบผมให้พิจารณาเป็น องค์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 ไปนะ อ่าพิจารณากันเป็นองค์องค์ไปนะพี่นะ สวยสดทุกองค์นะครับสวยสดนะครับทุกองค์เลยนะครับก็ ใครชอบองค์ไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้รายการที่สิบสองนะพี่นะสิบสอง สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมา รายการที่ อ่าสิบสามนะครับก็เป็นวัดระฆังนะครับอ่าองค์นี้เป็นเจดีย์นะพี่นะเจดีย์วัดระฆังรายการที่สิบสามนะครับสวยๆเนื้อหนึกๆนะครับหลังเป็นหลังกราบหมากแบบนี้นะครับ หลังกราบหมากแล้วดูเนื้อนะพี่นะ เนื้อสวยนะครับเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับเห็นไหม นี่ ดูหน้าดูตานะครับเห็นไหม เดิมๆครับพี่องค์พระเดิมๆนะครับก็ จัดให้นะครับองค์นี้จัดให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่ สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่ก็เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะพี่ดูดิ เห็นไหม นี่เห็นไหมพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่หลังเป็นหลังกราบหมากนะครับหลังกราบหมากเลย เนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับพี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ ต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการสุดท้ายนะครับเป็น รายการที่ สิบห้านะครับ สิบห้าเนี่ยเป็น วัดระฆังเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนื้อหนึกนะครับองค์นี้สวยครับใบหูติดนะพี่นะแล้วดูเนื้อพี่เห็นไหมหนึกหนึกแบบนี้นะพี่ แล้วดูหลังนะพี่หลังเน่าๆนะครับหลังเน่าๆ ก็จัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลย เนื้อหาเก่าสวยหนึกนุ่มแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหมเนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้ก็เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ